อัปเดต สามสิบห้า จุดตรวจ Covid-19 จากสถานพยาบาลทั่วประเทศ โดยได้เพิ่มพิกัดตำแหน่งห้องปฏิบัติการเครือข่ายเพื่อให้ประชาชนต่างจังหวัดได้สามารถเข้าไปตรวจสอบได้ในพื้นที่ใกล้เคียง โดยเบื้องต้นสำหรับผู้ป่วยเข้าเกณฑ์จะได้รับสิทธิ์ตรวจฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับ จากข่าวก่อนหน้านี้ที่ทาง Nostra Map ได้ระบุเส้นทางแผนที่ สิบแปด โรงพยาบาลตรวจ Covid-19 เฉพาะในเขตกรุงเทพและปริมณฑล ตอนนี้ได้ขยายเพิ่มให้ครอบคลุมพื้นที่ต่างจังหวัดแล้วด้วย ผู้ป่วยที่เข้าเกณฑ์ตรวจฟรีจะต้องมีลักษณะดังนี้นะครับข้อหนึ่งคือรู้สึกตัวร้อนหรือวัดอุณหภูมิร่างกายได้ตั้งแต่ สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียสขึ้นไป ข้อสองมีอาการทางระบบทางเดินหายใจได้แก่ไอ น้ำมูก เจ็บคอ หายใจเร็ว หายใจเหนื่อย หรือหายใจลำบาก และมีประวัติการเดินทางกลับจากประเทศกลุ่มเสี่ยง ประกอบอาชีพใกล้ชิดกับนักท่องเที่ยว หรือเป็นบุคลากรทางการแพทย์ที่สัมผัสกับผู้ป่วย ส่วนในกรณีที่ไม่ได้เป็นผู้ป่วยเข้าเกณฑ์อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่ต้องรับผิดชอบส่วนตัวนะครับ โดยสามารถโทรสอบถามได้ที่สถานตรวจบริการนั้นๆ ซึ่งผู้สนใจสามารถขอดูข้อมูลเพิ่มเติมพิกัดสถานที่ สัญลักษณ์จุดสีเขียวและสีแดงพร้อมช่องทางการติดต่อกับสถานพยาบาลได้ในแอปพลิเคชันครับ สำหรับรายชื่อโรงพยาบาลที่ให้บริการตรวจ Covid-19 ในกรุงเทพและปริมณฑลก็มีตามนี้ครับ ส่วนห้องปฏิบัติการตรวจ Covid-19 รวมทั่วประเทศก็มีตามนี้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe จะได้อัปเดตข่าวสารไอทีทันใจกันได้ทุกวันนะครับ